ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขครับพี่น้อง ตามเลขให้ เอฟ ซี เนาะพอดีเอ่อยายทองกับยายไทยเพิ่นถือเลขงวดหนึงพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานเลยมาตาม เบิ่งว่างวดนี้ เพิ่นสีใดโตใดครับพี่น้องเพิ่นฝันดีบ่จั่งซี้นะเฮาก็มาตามเลขในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ ว่าเพิ่นสิได้โตใดพี่น้องเฮาเอามาตามเลขยายทองครับพี่น้อง
เมื่อคืนเมื่อวานน่ะซื้อสองห้าสอง แล้วเมื่อและเมื่อคืนน่ะพันว่ารถบักลิงมาซื้อเขามาจอดหน้าบ้าน เพิ่นก็มาซื้อเขานี่แหละขายให้เฮาแน่ขายให้เฮาแน่เฮาก็บ่ขายเฮาบ่ให้บ่ให้จนหูเมื่อ
โอ้เมื่อเลยเจ้า
หูเมื่อ
เจ้าของซื้อเลขตัวใดไว้
สองห้าสองกับ สองห้าห้าสอง
สองห้าสอง
เออ สองห้าสองอ่ะล่ะจำนั่นล่ะ
อ๋อซื้อไว้สองห้าสองแต่งวดก่อนถึงแม่นบ่
เออ
ถึงจักบาทงวดก่อน
อีกสิบบาท
ถึงสิบบาท <laughs> เอาสิบบาทเก้าเนาะ
เอาแล้วเนาะ
แต่ว่างวดนี้ ซื้อไปแล้วฝันว่าเขามาซื้อเขาว่าติ
เออเขาจะมาซื้อเขาเลยบ่ขายให้เพิ่น
เลยบ่ขาย
บ่แล้ว
แต่ว่าซื้อไว้แล้วสองห้าสองนี่ซื้อหลายปานใด
ซื้อตัวละสิบบาท
ตัวละสิบบาทคือเก่า
คือเก่า
ทุนน้อยเนาะ
อืมทุนน้อย
เอาให้แต่มันถือสองห้าสองครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาตามเลขกับยายทอง งวดก่อนมันถือเนาะ ถือตัวไหนงวดก่อน
งวดก่อนออก ไปขุดหญ้าข้ามออกในดากไหโบราณ
ออกออก
ดากไหโบราณอยู่วัดปราสาท
ออกไหโบราณออกในดากไหเลย
งวดนี้ก็เพิ่นให้หาเพิ่นเบิ่งในดากไหโบราณนั่นเห็นหาหาหนึ่ง
โอ้ในในดากไหนั่นหาหนึ่ง
เออหาหนึ่งหนึ่งหานั่นกับหาสองสองหาก็เลยว่ายันมันออกหาสองงวดนี้เนาะ
โอ้ บ่ หาหนึ่งซื้อย่างนี่
เอ้ามันออกหาหนึ่งมึงหนึ่งนั้น
โอ้เห็นหาหนึ่งออกไปแล้วเนาะ
เออ
มื้อนี้ก็ซื้อมื้อนี้งวดนี้ก็เลย
ก็เห็น
เห็นหาเห็นหาสองงวดนี้
เออ
ห้วยพี่น้อง
เห็น
ดากไหอยู่วัดปราสาทที่เพิ่นขุดขึ้นมาพ่อ
คุณยาค่าเห็นนั่
ขุน ขุดหญ้าคาขุดหญ้าคาเราไปพ่อแล้วไปทำความสะอาดวัดพี่น้อง เพิ่นก็ได้หาสองงวดนี้ครับไอ้งวดก่อนนั้นหาหนึ่งตรงๆงวดนี้เพิ่นได้หาสองอีก
เออ
แต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว
ตัวละสิบบาท
ตัวละสิบบาท แต่ว่าเพิ่นฝันว่าเขาสิมาขอซื้อเขาเพิ่นบ่ขายพี่น้องโอ้
เออ
เพิ่นซื้อไว้แล้วหาสองเนาะ แต่ว่างวดก่อนนี่เห็นหาหนึ่งตรงๆเลยแม่นบ่
แมนบ่ได้
โอ้บ่ได้กลับเลย
บ่แล้ว
โอ้บ่ได้กลับเลยงวดก่อนพี่น้องยายทองบ่ได้กลับเลย อันนี้เพิ่นเห็น อยู่ในดากไหโบราณที่ไปทำความสะอาดขุดขึ้นมาเนาะ
แมน
แต่ว่างวดนี้เพิ่นไปเบิ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นพ้อหาสองแม่นบ่
หาสองอะไร
หาสองเต็มๆโอ้หาสองเต็มๆครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นว่า
หาสองเต็มๆแล้วเนาะ
หาสองเต็มๆเลยแต่ว่ามันซื้อไปแล้วตัวละสิบบาทพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วครับพิจารณาญาณครับพี่น้องทำคลิปเป็นแนวทางเนาะของยายทองงวดนี้หาสองเด้อพี่น้องเวลาไปเห็นในดากไห ดากไหโบราณเพิ่นขุดขึ้นมาอยู่วัดปราสาทเพิ่นไปทำความสะอาดครับพี่น้อง ขุดพอขึ้นมาเนาะยายเนาะ
แมน
โอ้ขุดพอขึ้นมาเพิ่นก็ บัดนี้เพิ่นก็เลยเห็นเลข
ล้าง
อืม
ว่ามันงาม
งวดก่อนนั่นเห็นหาหนึ่งตรงๆบ่ต้องกลับแล้ววะ งวดนี้ก็หาสองแล้ววะ
มันก็งามอยู่ดอก
แต่ว่าซื้อมาแล้วฝันดีอยู่เนาะ
บ่ฮู้แล้วก็พันเขามาขอซื้อเขาบ่ให้เขาเนาะ
โอ้แสดงว่าซื้อดีฝันดีอยู่มาขอซื้อเขาเนาะ
ยัง
สิได้เงินดีนี่
บ่ฮู้แล้วยังยังว่าถ้ามีเนี่ยงว่า ทะเบียนรถบักลิงมันตัวใดมาจอดหน้าบ้านเฮาหรือว่าสิออกบ้านเลขที่เฮาบ่
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ไรบ้านที่ใหญ่นี่
สองหกนี่เนาะ
บ้านเลขที่สองหก
เออ
บ่แม่นจะออกสองหกไก่เคียงกับสองหาอยู่เด้สองหก
แม่น
เอออย่าลืมนะไก่เคียงสองหาสองหกซื้อขึ้นซื้อลงได้แบบนี้เนาะ
ขึ้นซื้อลงแน่
เออต้องซื้อขึ้นซื้อลงมันยังบ่ทันออกดอกซื้อได้อยู่
ซื้ออยู่ไสล่ะ
อ๋อ ก็ซื้อแถวนี้ละมั้ง
บ่มีหมองซื้อ
เอาพี่น้องเฮามื้อนี้ก็มาตามเลขยายทองเนาะได้สองหาเนาะ พอดีรถมาจอดหน้าบ้านเพิ่นว่าได้บ้านเลขที่เป็นสองหกอีกไก่เคียงกับสองหาเอาพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วพิจารณาเด้อครับ
อีกแล้วเนี่ยเอ้ย
เอา